อ่ะ สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้โอเคตอนนี้เราอยู่อำเภอลับแล โอเคเราทำคอนเทนต์ไปด้วย ดู สงกรานต์ปีใหม่ไทย นะครับ สาดน้ำกันเล็กๆน้อยๆวันนี้วันที่สิบสามเมษายน บ่ายโมงครึ่ง อาจจะยังร้อนอยู่ นะครับ เราก็ได้ล้างรถไปด้วย อ่ะนี่มุมนี้คึกคึก อ่ะ เริ่มคึกคืนแล้วตรงนี้ ร้อนด้วยครับตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถอยู่ที่สามสิบเจ็ดองศา อ่านี่มุมนี้ work แน่เลยเนี่ยมุมเซเว่นโอ้โหเขาจัดงานด้วยตรงนี้เพื่อนๆนี่จัดงานสงกรานต์ปีใหม่ไทย อำเภอลับแลครับเพื่อน โอ้มีดนตรีมีดนตรี โอเคเดี๋ยวเราเข้า จังหวัดโอ้ เดี๋ยวเราผ่านประตูซุ้มเมืองอ้าวนี่เล่นอย่างนี้เลย นี่ ปีนี้ไม่ได้เล่นกันมาสามปีแล้วนี่ เออไม่ได้เล่นกันมาสามปีแล้วพี่น้องเพื่อนๆนี่ รีแลกซ์กันอย่างนี้เลย แลเข้าได้สองด้านมุมนี้ประตูซุ้มอีกมุมหนึ่งเส้นของวัดพระแท่น ประตูซุ้มวันนี้มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่า นี่ก็คือคลื่นมุมนี้ เดี๋ยววันนี้ สงกรานต์ปีใหม่ไทย อยู่ตรงไฟแยก ขอบคุณครับมดเอ็กซุปเปอร์วัน มดเอ็กซุปเปอร์วัน สงกรานต์ปีนี้เริ่มครึกครื้นนะครับจังหวัด อุตรดิตถ์ตอนนี้เราอยู่ อำเภอลับแลนะฮะ อ๋อเขาจัดงานนะฮะเราต้องเลี้ยว โอ้ เอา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 เล่นกันแล้ว ผมนี้เล่นกันแล้วพี่น้อง โอ้จอดรถสาดกันเลย โอ้